ชูตี้ไม่กล้าขึ้นตอนที่แม่เชิญมาค่ะเพราะว่าชูตี้ อายคนแล้วก็ตอนที่แม่ด่า
จะอายทำไม เอ็งมีแม่น่ารักสดใสซาบซ่ากันเลยเอ็งจะอายคนทำไม
อุ้ยทำไมไปทำหน้าอะไรเมื่อกี้เอาหน้าออกจากกล้องไปทำอะไรเมื่อกี้เนี่ย
เล็กดู ดูเพื่อนนะคะ
อยากทำแบบ
เออ
ไม่ใช่ค่ะ
ข้างหลังกล้องเห็นอยู่เนี่ย
ชูตี้จริงใจค่ะ
อย่านะคะอย่านะคะ บอกเลยนะคะ นี่ไม่ใช่เรื่องเล่นๆ
คืนนี้เดินเยอะมาก
ชูตี้รู้ค่ะ คงจะอีกยาวค่ะแม่คุณแม่คิดสดได้ไงคะแม่
จากคลิปเมื่อสักครู่ครับคุณผู้ชมเป็นความน่ารักของอามชุติมาหรือว่ามาดามชูตี้ของเรารองอันดับห้า Miss Grand Thailand สองพันยี่สิบห้า นั่นเองนะฮะซึ่งแน่นอนว่าอามชุติมากับมิเชลกับกชเบลเนี่ยเขาเป็นแก๊งกลุ่มเดียวกันนะครับคุณผู้ชมตั้งครอบครัวเป็นที่เรียบร้อยอามชุติมาคือลูกนะฮะมิเชลเนี่ยคือแม่ส่วนกชเบลเนี่ยก็คือพ่อนั่นเองนะครับคุณผู้ชม แล้วก็งานนี้เนี่ยอามชุติมาเองก็ได้มีการขึ้นไลฟ์นะกับนักร้องชายนักร้องนำของอามชุติมานี่แหละนะฮะอย่างน้องอาเล็กซ์เนี่ยนะคุณผู้ชมเสร็จปุ๊บเนี่ยมิเชลเองก็ถามอามชุติมานะบอกว่าไปไหนกันไปเที่ยวไหนเนี่ยแล้วก็บอกว่าไปไหนเนี่ยไม่เคยนึกถึงกันเลยนะครับคุณผู้ชมหลังจากนั้นแหละนะฮะเรียกได้ว่าหูชาไม่น้อยเลยหลังจากที่แม่เนี่ยโอ้โหบ่นยับเลยครับคุณผู้ชมทำเอาแฟนๆเนี่ยเข้ามาคอมเมนต์กันอย่างมากมายสำหรับคลิปนี้นั่นเองนะฮะและที่สำคัญเนี่ยมาดามชูตี้ของเราเนี่ยก็ยังคงเป็นมาดามชูตี้อยู่เหมือนเดิมนะยังไงนะฮะคุณผู้ชมก็คือว่าเวลาโดนด่าโดนอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเล่นๆนะอันนี้เนี่ยเป็นการแบบว่าด่าแซวกันนะครับมาดามชูตี้ของเราเนี่ยก็จะมีวิธีการรับมือตลอดเลยนะอย่างเช่นคลิปนี้ก็เหมือนกันนะครับคุณผู้ชมนอกจากจะโดนแซวแล้วเนี่ยก็ยังมีคนเนี่ยโอ้โหเข้ามาคอมเมนต์กันอย่างเยอะแยะมากมายส่วนมิเชลเนี่ยก็ทำหน้าที่ของแม่เนี่ยได้อย่างสมศักดิ์ศรีเหมือนกันนะคุณผู้ชมอ่ะเดี๋ยวเราเนี่ยลองไปดูคลิปนี้กันหน่อยว่าจะน่ารักน่าเอ็นดูมากขนาดไหนสำหรับแม่ลูกคู่นี้นั่นเองครับ
แล้ว
แม่จะรู้ได้ไงแม่เพิ่งเข้ามาแต่ว่าแม่จะรู้ตอนนี้แหละแม่ขอโทษค่ะแม่
ไปเที่ยวไหนอีก ไปเที่ยวไหนอีก
ต่างประเทศค่ะรีโมค่ะต่างประเทศค่ะแม่
แล้วมึงไม่คิดจะชวนแม่ชวนพ่อไปเลย ฮะ
โดนไหนอีกแล้ว
ไปเที่ยวไหนตอนไหนไม่เคยคิดนึกถึงพ่อกับแม่เองไปไหนมาไหนเองนี่นะทำงานน้อยได้คอนเทนต์ตลอดนักข่าวสัมภาษณ์ตลอดพวกกูนี่นะทำงานเดินเหนื่อยนะกูไปเดินพรมเดินเหนื่อยมากถามไม่เอาลูกมาด้วยเหรอคอนเทนต์มาแล้วหนึ่งไม่ต้องเดินอะไรให้ยุ่งยากไม่ต้องไปเดินตากแดดตากลมคอนเทนต์มาฮะ พอไปเที่ยวปุ๊บสะดวกสบายปุ๊บไม่นึกถึงแม่ถึงพ่อคืออะไร
หนูจะกินแมงแล้วค่ะตอนนี้ค่ะแมงเม่าค่ะ
มึงกินอึ่งอ่างแล้วพอมึงกินแมงเม่าอีก มึงจะกินทุกอย่างเลยติ๊ก วันหนึ่งมึงจะกินกูเลยไหม
แม่แม่แม่ก็คือแบบว่า กดเครื่องแล้วแม่ไม่ด่าได้ตลอดเลยเหรอคะ
โมโห ไม่บอก แค่เห็นกินอึ่งอ่างฉันก็รับไม่ได้แล้ว
แล้วก็ยายยายยายจ๋าแม่ด่าแบบนี้ทุกวันค่ะตอนที่อยู่เข้ากองค่ะ
<laughs>